สวัสดีครับพี่น้องผมกับช่องนายเอคือเก่านะครับมื้อนี้กับพามาดักหนูพี่น้อง กันนี้ครับข้างหลังเป็นสภาพหมายหน้าล่างนะครับ กะมื้อนี้ มาดักอีกหมายหนึงครับแตกต่างมาอีกหนีมาอีกหมายนึงครับผมเพราะว่ามื้อนี้สิดักไว้ครับ ดักไว้บ่ได้มาละครับเพราะว่าเคอร์ฟิวมั้ง <laughs> ห้ามออกบ้านสามทุ่มครับดักแล้วก็ต้องรีบกลับครับ เดี๋ยว อ่าพามาเบิ่งทางหนูครับ เดี๋ยวเบิ่งทางหนูกันครับไม้ก็เป็นแบบนี้นะครับ ทางหนูก็เป็นน้ำหิมมันแท้นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าล่างนะครับ ก็เป็นน้ำหิมมันแท้นะครับ หิมกันแท้หน้า นี่ครับเป็นทางแลนของหนู นี่ครับเป็นทาง ทางแลนขางข้างหน้าครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวผมเร่งมือดักก่อนแล้วก็ สิ ถ่ายให้เบิ่งว่าพอทางงามๆผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับเป็นทางหนูทองขาวครับดักง่ายดักสนุกครับพี่น้องโอเคครับ ลุยมาคนเดียวครับมื้อนี้ผมพ่อสวนสนุกสไลเดอร์ของหนูนะครับ นี่พี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ปองมัน โอ้ นี่ครับ ลุยครับ โอ้เจ๋วเลยพี่น้อง นี่ คิดว่าบ่พลาดครับมึงนี้ แต่กะจักสิได้ผลงานเท่าใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวมาเบิ่งมื้ออื่นเช้าเลยโอเคครับเดี๋ยวดักไปเรื่อยๆสิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามื้อแลงสิบ่ได้ละครับ มื้อแลงสิเป็นแบบว่าเคอร์ฟิวครับดักแล้วฟ้าวกลับ
โอ้เสียดายบ่ได้เอาหน่วงมาพี่น้องเอ้ย ทางใหญ่พี่น้อง ใหญ่แท้ๆล่ะนี่ แบบนี้ นี่ เลาะลงมาดิ ครับ เลาะเป็นช่องเป็นช่องไปพุ่นพุ่นหูหนึ่งพุ่น ปองพุ่นออกจะเป็นหน้าล่างครับตอมๆเลยพี่น้อง เป็นตอมๆได้มันนี่ โอ้ บ่ได้เอาหน่วงมาโอเคครับพี่น้องดักบ่วงก่อน รอชมผลงานมื้ออื่นเช้าเลยครับไป
อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องผมก็ช่องนายเอนะครับ วันนี้นายเอกับพามากูบ่งหนูครับพี่น้องกับเมื่อวานเฮาได้ใส่แล้วแล้วเฮาก็บ่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ามันเคอร์ฟิวนะครับต้องฟ้าวกลับบ้านนะครับกลับมาขึ้น ผมบ่ได้ถ่ายนะครับผมได้ยี่สิบแต้มครับนี่นี่ภาพอยู่นี่ ได้ยี่สิบแต้มครับหนูทองขาวยี่สิบแต้มครับได้ละขั้นเดียวนะครับละกับบ่เบิด มันจะเบิดเวลาก่อนนะครับล่างแต่ทุ่มเครื่องละเฝ้าละผม เฝ้ายามเฝ้าละ <laughs> ละแถวภาคกลางก็เอิ้นว่าละ แถวภาคอีสานก็เอิ้นว่ายามหนูละหนูยามหนูเออความหมายคืออันเดียวกันละครับ ไปพี่น้อง ลุย ไปเบิ่งแต้มกันไป เป็นช็อตเป็นช็อตคือเก่านะครับไปลุยครับ
พี่น้อง
ผมรู้สึกว่ามีแต้มครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวต้องใส่ไม้นะครับ โอ้นี่พี่น้อง โอ้ตัวเสียงมามเลย นี่มันสุดยอดจริงๆเลย แจ๋วเลยครับ พี่น้องนี่ มันสุดยอดจริงเลยกับมีแต้มแน่หรอนะครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้นี่ เดี๋ยวผมใส่พี่น้องเบิ้ง แต้มในกระเป๋าผมเอ้ยถุงผ้าผม นะครับโอ้ บ่เห็นเดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง แต่มีแต้มอยู่ บางช็อตก็บ่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ามันมืดโพด ผมอยากให้เห็นเนี่ยให้พี่น้องเห็นบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เนื้อของทุ่งนาโอเคครับพี่น้อง ลุยพี่น้องครับมีแต้มอีกแล้วครับ นี่โอ้มันสุดยอดจริงเลยเข้าคอนะครับ เออมื้อเช้านี่เจอเหตุการณ์ที่ว่า อ่า พี วี ซี หลุดนะครับแต่กิบยังอยู่ พี วี ซี ขาดสงสัยหนูกัด พี วี ซี มั้งครับมันโค้งมากัด พี วี ซี อ๋อมันสุดยอดจริงเลยพี่น้องแจ๋วโอเคครับพี่น้อง ว้า นี่ครับพี่น้องอีกตัวหนึ่ง นี่ นี่ครับตัวงามๆเลยครับหนูทองขาวสภาพการติดครับโอ้มันสุดยอดจริงๆเลยแจ๋ว โอเคเลยครับพี่น้อง ไป
เอ้า
สองตัวซ้อนพี่น้องแต่นั่นตัวน้อย แมวจะได้ปล่อยตัวหนึ่ง นี่ครับ สภาพการติดโอ้แจ๋วโอ้เจ้าจังมาติดสุดยอดจริงเลยเฮีย โหฉันไม่โอเคกับแกเลยอ่ะ โอ้ยตัวน้อยๆนึง โอเคครับพี่น้อง ตัวนี้ต้องปล่อยแล้วล่ะ เจ้าของหน้าอยู่ไกลบ่นอแน่มือเจ้าของหน้ากัน เอ้โอเคบ่มีเจ้าของหน้าผ่าน <laughs> ต้องปล่อยครับตัวนี้ครับบรรยากาศงามๆนี่เขาข้อพอดีมันสุดยอดจริงเลย
น้อง
โอ้โหแจ๋วอ่ะ <laughs> โอ้โห โอเวอร์นะครับค่อนข้างอารมณ์ดีครับหนูไม่ค่อยถือแต่อารมณ์ดีนะครับพี่น้องวันนี้ <laughs> แจ๋ว โอเคครับครับ
พี่น้อง
นี่ อีกตัวหนึ่ง แจ๋วเลย แจ๋วเลยพี่น้องสวย
พี่น้องครับ
มาขึ้น หลังนี้มันกระถึกนะครับ ตัวซ้ำกันเลย โอ้ ดิ้นแรงจัง โอ้ยโอ้ยมันสิขาด หนูขาวครับ วันนี้สงสัยสิหมานแต่หนูทองขาวครับ มีเซียนใหญ่เพิ่นบอกว่า <laughs> แถวนี้หนูพุกเยอะผมยังไม่ทันเห็นหนูพุกจักตัวอยู่ครับ <laughs> พ่อขุยหนูใหญ่ๆเพิ่นก็ว่าหนูขุยหนูพุกมันบ่แม่นครับมันเป็นขุยหนูทองขาวครับ แปวโอ้แต่ตัวนี้มันสุดยอดจริงๆเลยแจ๋วครับพี่น้องสวย
นี่ก็ฮอดบ้านแล้วพี่น้องก็มาสรุปแต้มกันครับวันนี้ ก็ผลงานก็บ่ค่อยดีปานใดครับก็เดี๋ยวเบิ่งสรุปแต้มไป
แต้มนะครับ ได้หมูอ้วนหนึ่งตัว
นะครับ รอบเช้าก็ได้ สิบสามแต้มพี่น้อง ขาดไปสองนะครับ ขาดหนึ่งนกกินหนึ่งไปนะ ไปสองเป็นสิบสาม ไอ้ตัวนี้แต้มที่ได้ดีสิบสามแต้มครับ แต่อยากได้ดิสองตัวนั้นหนูไม่ค่อยติดพี่น้อง เพราะหยัง บ่ได้ละพี่น้องเคอร์ฟิว เคอร์ฟิวนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ยี่สิบตัวมาขึ้นนะครับ อันนี้ก็ สิบสามแต้มพี่น้อง ก็สามสิบสามแต้มครับได้ ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ก็พอได้รับออเดอร์ให้ลูกค้า โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องในช่องเล็กๆเล็กๆไหมคะ ช่องเล็กๆไหมพ่อ ลูกสาวโบ โบลุกขึ้นโบนั่งโบลุกนั่งลุก ลุก อืม นั่ง นั่งลง อืม สวัสดีหน่อยสวัสดีผู้ชมหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมข้างนี้ข้างนี้ดีละอือหือสวัสดีค่ะดูหน้านี้อือหือน่าดีใจมากเลยพี่จอเนี่ยพี่จอพี่จอพี่จอโอเคครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยครับบ๊ายบาย